แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์จีนะคะ
วันนี้มาทำอะไรกันครับพี่
วันนี้พานักศึกษานะคะ ที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชา ALB117 นะคะ มาเปิดโลกทัศน์ค่ะ ชมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศแห่งชาตินะคะ ประวัติความเป็นมาของธุรกิจการบินค่ะ
อย่างเครื่องบินขับไล่แบบฮอก3ซื้อมา 24 เครื่องเมื่อปี 2478 แล้วก็มาสร้างเองในประเทศไทยอีก 50 กว่าเครื่อง เครื่องบินโจมตี เมื่อกี้มีเครื่องบินทิ้งระเบิด มีเครื่องบินขับไล่แล้ว มาเจอเครื่องบินโจมตีอีก ไอ้เครื่องบินโจมตีมันคืออะไร มันคือลูกผสมระหว่างเครื่องบินทิ้งระเบิดกับเครื่องบินขับไล่เนี่ย ใช้ทิ้งระเบิดโจมตีภาคพื้นก็ได้ รบในอากาศก็พอไหว ก็เหมือนเป็นลูกครึ่งที่สมัยนี้กำลังนิยมนี่เอง ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เครื่องบินขับไล่เครื่องเดียวทำงานได้หมด ทั้งรบอากาศสู่อากาศ แล้วก็รบอากาศสู่พื้น เพราะฉะนั้นพวกเครื่องบินทิ้งระเบิดลำใหญ่ๆ ก็จะหมดความจำเป็นไป ก็จะมีแต่ประเทศมหาอำนาจที่ยังใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดอยู่ อย่างทุกวันนี้เครื่องบิน F-16 หรือเครื่องบินกริพเพนที่เราใช้อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันบรรทุกลูกระเบิดได้เยอะกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่2อีก เพราะฉะนั้น ก็หมดความจำเป็นเรื่องเครื่องบินทิ้งระเบิดไปครับ ทุกวันนี้เราก็จะเห็นมีแต่เครื่องบินขับไล่บินกันเต็มท้องฟ้า จุดเด่นของเครื่องบินขับไล่ฮอก3กับเครื่องบินโจมตีคอแซร์ที่เราซื้อจากอเมริกา แล้วก็ซื้อสิทธิบัตรมาสร้างเองในประเทศไทย แล้วก็มีบทบาทการรบหลักในกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสเมื่อปี 2483 2484 ครับ แล้วก็ตามด้วย สงครามมหาเอเชียบูรพาตั้งแต่ปี 2484 ถึง 2488 เนี่ย ทุกวันนี้เครื่องบิน2แบบนี้เหลืออยู่แบบละเครื่องเดียวในโลก คืออยู่ที่ประเทศไทยนี่เอง อเมริกาคนออกแบบผลิตขายก็ลืมเก็บเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ ประเทศอื่นที่ซื้อไปก็ไม่มีใครเหลือเก็บเพราะนั้น เครื่องที่เหลืออยู่เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยคือเหลืออยู่เครื่องเดียวในโลกครับมีโอกาสก็ถ่ายรูปเก็บไว้นี่แหละเราเรียนด้านการบินวันนี้ก็ได้มาเจอกับเครื่องบินซึ่งเหลืออยู่แบบละเครื่องเดียวในโลกวันนี้ก็อนุญาตให้เข้าไปถ่ายภาพได้ครับ หลายๆคนก็ไปถ่ายเซลฟี่กับเครื่องบินแล้วก็บอกว่า ผมเองหนูเองก็เหลือคนเดียวในโลกเหมือนกันนะและน่าจะเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์เหมือนกัน หยิบจับจับได้นะไม่ต้องกลัวว่าจะมีพลังงานอะไรแอบแฝงติดตามกลับบ้านเพราะ สอบประวัติดูแล้วไม่มีนักบินเสียชีวิตกับเครื่อง มันก็ไปลูบๆคลำๆหยิบจับจับได้ไม่ต้อง ได้การบ้านอะไรกันมาบ้างเนี่ย
เป็นทำรายงานกับทำคลิปส่งแบบว่ามาที่นี่แล้วได้อะไรบ้าง
มาที่นี่เราได้อะไรบ้างโอเคได้กาแฟถ้วยหนึ่งแล้ว ก็มาที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่เราเก็บประวัติศาสตร์ด้านการบินของประเทศไทยเอาไว้ หลักๆเราก็เน้นของกองทัพอากาศนะครับแต่ตอนนี้ก็พยายามขยายกิจการออกไป แต่เดี๋ยวถ้าออกไปข้างนอกจะเห็นเรามีเครื่องบินของทหารเรืออยู่ในนี้เราก็พยายามจะเก็บทุกอย่างที่เกี่ยวกับการบินในประเทศไทยไว้ที่นี่ แต่ว่าช่วงที่เราหยุดไปเนี่ย2483 ถึง 2488 5 ปีเนี่ย มันมีสงครามใหญ่คือสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นช่วงซึ่งมนุษย์พัฒนาเทคโนโลยีด้านการบินไปอย่างรวดเร็วนะก้าวกระโดดเลยเพื่อจะผลิตเครื่องบินมารบกัน เพราะนั้นช่วงที่เราหยุด กลายเป็นว่าช่วงที่โลกเขาก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นเมื่อเสร็จสงครามในปี 2488 เครื่องบินสัมพันธมิตรที่มาลงที่ดอนเมืองเนี่ย เราได้แต่ยืนดูแล้วหน้าตามันไม่คุ้นละ เครื่องบินขับไล่ฮอก3ความเร็วไม่ถึง200ไมล์ต่อชั่วโมง แต่เครื่องบินขับไล่ในยุคสงครามโลกครั้งที่2ทำความเร็วได้มาตรฐาน400ไมล์ต่อชั่วโมง 2เท่า ยุคสงครามโลกครั้งที่2เกิดเครื่องบินเจ็ตขึ้นมาทำความเร็วได้ถึง500ไมล์ต่อชั่วโมง เกิดเครื่องยนต์จรวดขึ้นมาทำความเร็วได้ถึง600ไมล์ต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องบินที่เป็นโครงไม้หรือโครงโลหะอลูมิเนียมหุ้มด้วยผ้าใบ ปีกมี2ชั้น มันเปลี่ยนไปเป็นเครื่องบินซึ่งเป็นโลหะทั้งตัวความเร็วอะไรต่ออะไรเทคโนโลยีเปลี่ยนไปหมดเพราะนั้นพอเสร็จสงครามเราหลุดเทคโนโลยีไปแล้วนั่นคือประการที่หนึ่ง สองก็คือ ไม่มีตังค์ นะการจะรื้อฟื้นกลับมาเงิน หลังสงครามทุกคนก็รู้ว่าเศรษฐกิจตกต่ำทั้งโลกเพราะฉะนั้น ปัจจัยสองอันนะครับ หลุดเทคโนโลยีไม่มีกระตังสามก็คือโลกแตกเป็นสองค่าย รัสเซียก็นำโลกคอมมิวนิสต์ อเมริกาเข้ามานำโลกเสรีเราเลือกอยู่ข้างโลกเสรี มาโผล่อีกทีโอ้โหจำไม่ได้เลย เป็นเครื่องบินอีกยุคหนึ่งแล้วอันนี้ของฟรี ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นเครื่องบิน ถ่ายที่เครื่องบินอะไร ขับไล่ทิ้งระเบิดอะไรดี จะสังเกตว่าเครื่องบินขับไล่ในยุคหลัง มันติดลูกระเบิดได้มันติดจรวดรบกับภาคพื้นได้เพราะนั้นมันทำงานเป็นเครื่องบินโจมตีได้แล้วเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดได้แล้ว อันนี้ก็เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ Bearcat เครื่องบินขับไล่แบบสุดท้ายของกองทัพอากาศที่ใช้เครื่องยนต์ลูกสูบแล้วมีใบพัด อันนี้ก็ได้รับ ความช่วยเหลือจากอเมริกามา ได้มากี่เครื่อง ได้มา200กว่าเครื่อง นึกภาพจะมีเครื่องบินอยู่ในมือฟรีๆ200กว่าเครื่อง บินกันสนุกสนานมากในยุคนั้นไอ้นี่คือลูกอะไรลูกเบ้อเร่อเลย ลูกระเบิดไหมเนี่ย เวลามาจอดวันเด็กเด็กไม่ค่อยกล้ามายุ่ง ก็ผู้ปกครองก็จะบอกว่าระวังลูกระเบิด อันนี้คือถังน้ำมันอะไหล่ นึกภาพเครื่องบินทหารลำเล็กนิดเดียว ที่ใส่น้ำมันมันมีไม่มากแต่ถ้าเป็นพวกเครื่องบินโบราณแบบปีกหนาๆเราก็เอาไว้ถังน้ำมันไว้ที่ปีก จะบินไปไหนไกลๆแล้วก็เติมถังน้ำมันอะไหล่ไป ส่วนใหญ่ถังน้ำมันอะไหล่พวกนี้ก็จะปลดทิ้งได้ เมื่อต้องการลดน้ำหนักเมื่อต้องการความคล่องตัวเราก็ปลดถังน้ำมันอะไหล่
ครับ ขับเครื่องบินอยู่ครับ อะไรนะครับ ขับเครื่องบินอยู่
อาจารย์ไม่เล่นบ้าฮะ
นะคะ
ไม่เล่นบ้าเหรอ
ไม่เอาเวียนหัว
ถือได้ ก็รู้เอาแล้วไหนบอกเป็นนักบิน F-120
ปกติเขา อาจารย์ไอ้ทำคลิปส่งอาจารย์เลย
อะไรได้บ้างอ่ะ ครับ มันมีปุ่มอะไรบ้างให้กดอ่ะ
นักบิน
เนี่ย
พูดเลย
อยากกดอ่ะ โอ้ยเพื่อนยิงไปหมดแล้ว อ้าว เนี่ย ใต้ปีก เพื่อนยิงไปหมดแล้ว
ลูกคนจีนที่มึงตาย
เดินทางปลอดภัยครับเป็นรุ่น